หลายคนอาจยังไม่ทราบนะครับว่าหลังจากจัดฟันเสร็จแล้วเราต้องใส่ Retainer Retainer คืออะไร ทำไมจัดฟันเสร็จแล้วยังต้องใส่เครื่องมืออยู่อีก แล้วเราจะดูแลรักษา Retainer อย่างไรให้ใช้ได้นานๆ วันนี้เราจะมาให้คำตอบกันครับ ข้อที่ 1 Retainer คืออะไรและทำไมต้องใส่ แม้เราจะจัดฟันเสร็จได้ฟันที่เรียงตัวสวยงามแล้ว แต่เนื่องจากร่างกายของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา รวมถึงเหงือกและฟันในช่องปากด้วย การใส่ Retainer จะเป็นตัวช่วยคงสภาพฟันของเราให้เรียงตัวสวยงาม ข้อ 2 Retainer ต้องใส่นานแค่ไหน เนื่องจากฟันของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา Retainer จึงจำเป็นต้องใส่ตลอดชีวิต โดยในช่วงแรกหลังจากจัดฟันเสร็จ คุณหมอมักจะแนะนำให้ใส่ Retainer แทบจะตลอดเวลา ยกเว้นขณะรับประทานอาหารและแปรงฟัน เป็นระยะเวลาประมาณ 1-2 ปีแล้วแต่บุคคล หลังจากนั้นคุณหมออาจเปลี่ยนให้ใส่แค่เฉพาะตอนนอน โดยทั้งนี้การใส่ Retainer ควรใส่ตามคำแนะนำจากทันตแพทย์เท่านั้น ไม่ควรปรับเวลาในการถอดใส่ด้วยตัวเอง ข้อ 3 Retainer ทำความสะอาดอย่างไร การดูแลรักษาความสะอาดของ Retainer ทำได้โดยการใช้แปรงสีฟันขนนุ่มกับน้ำสบู่ หรือยาสีฟันที่ไม่ผสมผงขัด ทำความสะอาดโดยรอบ และอาจเพิ่มเติมได้โดยการใช้เม็ดฟู่ สัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง เพื่อลดเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของกลิ่นปาก หากเราไม่ทำความสะอาด Retainer บ่อยๆ อาจทำให้ Retainer เปลี่ยนสีหรือเกิดกลิ่นเหม็นได้ ข้อ 4 Retainer ดูแลอย่างไร ไม่แนะนำให้ห่อเก็บในกระดาษทิชชู่ เนื่องจากอาจลืม เผลอทิ้ง หรือนั่งทับได้ แนะนำให้เก็บใส่กล่องภายหลังการใช้งาน และหากพบว่า Retainer แตกหัก หรือรูปลักษณ์เปลี่ยนไปจากเดิม ควรติดต่อทันตแพทย์ทันที ข้อ 5 Retainer มีหินปูนควรทำอย่างไร หากเราไม่ได้ทำความสะอาดเป็นประจำ อาจมีคราบหินปูนที่แปรงไม่ออกเกาะอยู่บน Retainer ซึ่งเราสามารถกำจัดคราบนี้ได้โดยการแช่ Retainer ในน้ำส้มสายชูที่ผสมกับน้ำด้วยอัตราส่วน 1:4 ประมาณ 2 ชั่วโมง แล้วนำออกมาทำความสะอาดด้วยแปรงสีฟัน ข้อ 6 ไม่ได้ใส่ Retainer นานแล้ว ทำไมถึงใส่ไม่ลง การไม่ใส่ Retainer อย่างสม่ำเสมอ จะทำให้ฟันเคลื่อนที่ออกจากตำแหน่งเดิม ส่งผลให้ใส่ Retainer ไม่ลง หรือหากฟันมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งมากเกินไป อาจจำเป็นต้องจัดฟันใหม่ ควรรีบไปพบทันตแพทย์เพื่อปรึกษา จะเห็นได้ว่าการใส่ Retainer อย่างสม่ำเสมอนั้นเป็นสิ่งสำคัญ การดูแล Retainer ให้สะอาด ก็จะส่งผลให้สุขภาพช่องปากของเราดีขึ้นด้วย Retainer ก็เหมือนอุปกรณ์อื่นๆ ถ้าเราสามารถดูแลรักษามันอย่างดี ก็จะสามารถใช้งานได้หลายปี และสุดท้ายอย่าลืมไปพบทันตแพทย์เป็นประจำทุก 6 เดือนด้วยนะครับ